สวัสดีครับ อยู่กับช่องริวเบาๆครับ เจโตะ ปะ
ทำไง
เอาไปซ่อน เอาไปซ่อน สิแซมขับรถแมคโครแล้ว
เอาซ่อนไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่มีกับข้าวกินอีก
เออไปซ่อนไว้แถวนี้ ดูครับเสียต่อคิดการร้ายครับ
ไปเอาเองโลด
ไปเอาไปซ่อน นี่ครับนี่เสียต่อ เสียต่อ วางแผนจะแกล้งครับ
ฮะ บอ
จะ
เอารถไปซ่อน
รถไปซ่อน
เอาข้าวเอาไปทอดไปจริงจะเอาไปต้องไปเอา
ไว้ผมไปคนเดียวนะผมเคยได้กล้าไปนี่บ้านนั้นน่ะ
บ้านไหน
สายห้านู่นน่ะ ไปแล้วสายห้านู่นน่ะ
ไปเอาบ้านใคร
แม่นบอก
ไปขี่ลงไปถามในบ่อเลยไป
ไปที่เดิม
ไปปองนึงไอ้ ไปปองนึงนะถามดูมันเอาอยู่ไหน
นี่ครับโอ้วัยรุ่นจะแกล้งก็ไม่ได้แกล้งครับนี่วางแผนแกล้งไม่สำเร็จ โอ้ขี่ลงบ่อเลยเว้ย น้องน้ำแดง เออ เอาเสียต่อ
เดี๋ยวเอารถไปซ่อนก่อนเนี่ย เอารถไปซ่อนก่อน
โอ้จะแกล้งก็มีการบอกกันด้วยเว้ย
มาแล้วมาแล้ว
ครับ ฝนตกแล้วครับนี่ ว้านึกว่าน้องน้ำแดง เดี๋ยวเราไปดูเสียต่อว่าจะไปซ่อนไว้ตรงไหนเนาะ เราจะแกล้งก็แกล้งไม่สำเร็จครับนี่
ไปไหมเดี๋ยวพาไปหาสาว
อยู่ไหน
ร้านค้าไปซื้อกาแฟ
โอ้หาสาวท่านไปเสียต่อพาไปหาสาวแล้วทุกคน ลายดีกว่าว้าย
รถแรง ก็ร้อนเยอะ
โอ้ ไม่ได้แกล้งครับกลายเป็นว่าเสียต่อโดนใช้ครับนี่
โดนใช้งาน กะว่าจะแกล้งโดนใช้งานแล้ว
เอาไปออกซื้อกาแฟให้จานอ๋อเลย
ให้คนขับแมคโครหน่อยครับ
วัยรุ่นพาไปหาสาวครับนี่โอ้ ฝนก็ตกลงมาครับ
คนเนี่ยคนนี้
ฝนรินปล่อยๆ
เดี๋ยวอีกนิด
เนี่ย โอ้เสียต่อพาไปไหนนี่
พามาดูชมป่าไง
โอ้ขี่น้องน้ำแดงลุยป่าลุยโคกเลย บังอาจใช้ใช่ไหม
ต้องกลัว บังอาจใช้อ่ะ
<laughs>
ใช้แล้วเราก็ต้องใช้ให้คุ้มด้วย รถ
โอ้
ไม่ใช่รถเราไม่ต้องกลัว
ไม่พังช่างมันใช่ไหม
<laughs> พักช่างมัน <laughs> ปล่อยไว้ให้เจ้าของดูเฮ้ยอย่าไปว่าแบบนั้นไม่ดราม่านะครับ
หยอกหยอกครับ
หยอกๆครับ
ครับรถดินวิ่งฝั่งนู้นครับนี่พามาอะไรฝั่งนี้ โอ้โหโอ้เสียงมาลงกงกิ้ง
มาลัดได้หลายทางไง ทางนี้ไปบ้าน
โอ้ช่างเตี้ยครับนี่ชอช่างเตี้ย โอ้ ซื้อร้านไหนนี่ไหนร้านไหน
นี่เด้หลังทาง
มีสาวไหมนี่
มี
มี
อยู่
โอ้พามาซื้อ
ไม่ยาก
โอ้โหโอ้เบาเบา
เบาเลย
ซูโม่ครับเนี่ยโอ้ยังรอ เออ ซื้ออะไร เออ วัยรุ่นกัมพูชาพามาหา
สวัสดีครับอยู่กับผมวัยรุ่นกัมพูชานะครับ ครับ ฮะอะไรไม่กิน
มึงน่ะมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวกูเลย
ฮะ เดี๋ยวพี่อะต้องมาเลี้ยงผม ผมมา
พี่มีงานทำ
ให้พี่มาเลี้ยงผมนี่
มีงานทำ
เออสาวเยอะเสียต่อ
นะ
ซื้ออะไร กี่กระป๋อง
กาแฟกระป๋องหนึ่ง
จานออคนเดียว
สั่งมาเดี๋ยว ยาสวัสดีครับ
ทำอะไรทุกวันนี้
ทำอะไรก็นี่แหละเดินแซวสาวไปแบบนี้
แซวไปพี่น้อง หน้าตาแบบนี้ใครจะชอบวะ
เออไม่มีใครชอบไปทางหมาเออ
เออ
ใครว่าใครอยากเอาสาวผมเบื่อแล้ว เบื่อแล้ว
เยสเสียต่อแซวสาวนะ
ทำงานได้เงินเยอะๆ มันต้องมีคนเอา
ไม่เอา
เราเห็นเงิน มันทำงานทุกวันแต่มันมาขอแต่พี่มันบอกว่าพี่
ไม่เอาไม่เอา บอล
โอ้
ดิน รถดิน
อ๋อรถดิน
เออ
เป็นอันนี้ไง เป็นเด็กรถให้เขา
ไป
มันจะไปอยู่ให้เขาถมดินใส่มัน
อย่า
มาสองคนซื้อแค่กระป๋องเดียวเนี่ยนะ
ซื้อไปให้คนขับแมคโคร
เนี่ยครับเอ๊ะเสียต่อมาหาสาวทุกคน
ผมกินไม่เป็นหรอกแบบนี้
ต้องน้ำแดงครับ
ผมต้องกินใน40อ่ะ
โอ้ยคุยแต่กับสาวเลยจานออก
40ก็หงแล้ว
เนี่ย
ดีเกิน
เออ จานอ
FC เยอะครับ
จานออนจานออนั่งรอแล้วเนี่ย เสียต่อครับจะเซลสาวครับ
มิม
<laughs> เออ <laughs> ไปครับวัยรุ่น
นั่นแหละ ว่าตรงนี้รถเยอะเลยนะเนาะ
เขาทำมานั่นเนาะ ว่าเสียต่อขับรถอันตรายเนี่ยโอ้
ไม่เป็นไรควบคุมได้
คุมได้ โอ
แต่รถใหญ่ยังควบคุมไม่ได้เลย
้ โอ้โอ้โอ้
ขนาด
อันตราย
คนรักยังควบคุมไม่ได้เลยนะนี่คนรักนี่
โอ้ย
คนรักยังหนีจากอ่ะ
เนี่ยความรักทม โอ้
ไม่เห็นนี่ความรักทำให้คนตาบอดนู่นน่ะ
หัวตกสระเออ
บอรู้อยู่
โอ้ สระนี้มีแต่ลูกรังเลย
สวยลูกหลัก
ครับ โอ้พาเข้าป่าเข้าโคกไปแล้วเสียต่อ โอ้
แจ๋ว ไงพี่ชาย
ใช่พี่เฮีย
อื่นบอกว่าขับแต่ล็อกกี้เนาะ แล้วมาขับฮีโน่เมื่อกี้ก็เสียงอะไรหรอก
โอ้เสียต่อขับรถซิ่งแล้ววะ ชนนู่นชนนี่เลยโอ้กิ่งไม้ข้างทางเนี่ย
เมื่อก่อนทำอะไรกิน ไม่รู้จักนี่เด็กแว้นนี่เมื่อก่อน้
โอ ยก็ชนแต่กิ่งไม้ไปตัวเองหลบไปเขาหลบไม่ทัน
ดู ไอโปรไฟล์ ได้ที่สองรอบหนึ่งได้ที่หนึ่งครั้งหนึ่ง
อ๋อ โอ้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 
โอ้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 
เบาเบาจานเบา
นี่แล้วจะลัดมาทำไมวะทางนี้
<laughs> วิ่งตามมันไปก็ด้วย
<laughs> วิ่งตามนั้นไปก็จบแล้วแม่โอ
โอ้โอ้
้
วัยรุ่น
วิ่งลัดมานี่อีก
โอ้โอ้ คลิปนี้มีอะไรมากครับนี่ว่าจะแกล้งก็ไม่ได้แกล้งครับ
ไม่ได้แกล้งเลยจบเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยเสียต่ออันตรายเลยวะ
อ๋อ
เอาไปเดี๋ยวลงก่อน
อ่ะลง
ไป อู้วัยรุ่นกัมพูชาขับรถอันตรายมากเลยทุกคน คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับนี่อย่าดราม่าครับ โว้ ซื้อกาแฟจานออครับ ครับ แซมวิ่งอ่ะขับแมคโครครับวันนี้นี่ โอ้ตักดินเมีย เจียวเจียวเจียว เอาก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับ